จากมาตรการควบคุมเวลาเปิดปิดด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับทำให้ตอนนี้ก็มีการเร่งสำหรับผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ ขณะที่โรงพยาบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองครับยังคงนำส่งยาให้กับผู้ป่วยชาวกัมพูชาที่ต้องได้รับยารักษาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้หลักมนุษยธรรมและแนวทางความช่วยเหลือระหว่างประเทศ ติดตามจากรายงานครับ
ที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ยังคงมีแรงงานชาวกัมพูชาที่พำนักและทำงานอยู่ในประเทศไทยเดินทางกลับประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยฝั่งไทยมีกำหนดเวลาเปิดด่านในเวลา 6 นาฬิกาและปิดด่านในเวลา 22 นาฬิกา ส่วนฝ่ายกัมพูชามีการกำหนดเวลารับแรงงานกลับประเทศวันละ 2 รอบในเวลา 10 นาฬิกาและ 14 นาฬิกาของทุกวัน ในขณะที่อำเภอกาบเชิงมีการซ้อมแผนการอพยพประชาชนอย่างต่อเนื่อง เน้นย้ำให้กำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ในการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนและนักเรียน พร้อมทั้งเตรียมเส้นทางและยานพาหนะในการลำเลียงผู้ป่วยผู้พิการคนชราเด็กให้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยอีกทั้งเตรียมพร้อมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเป็นชุดพิทักษ์เขตหลังหากต้องมีผู้คนอพยพไปหมดแล้ว ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลบ้านเรือนทรัพย์สินสัตว์เลี้ยงและพืชผลทางการเกษตร
ในการที่ จะมีการอพยพนั้นนะครับ ก็ได้มีการซักซ้อมเบื้องต้นเนี่ยนะฮะก็คนที่จะย้ายคนที่จะอพยพไปเส้นทางรวมทั้ง พวกเด็กหรือพวกคนป่วยทั้งหลายเราก็เตรียมพร้อมแล้วครับ ในส่วนของการพิทักษ์เขตหลังนะฮะเราก็จะมีชุดชลบนะฮะ ที่จะต้องดูแลทรัพย์สินพี่น้องประชาชนดูแลความปลอดภัยดูแลการตรวจตาเวรยามอะไรทั้งหลาย ในพื้นที่เราจัดเป็น2ชุด3ชุดก็ดีนะครับ ในพื้นที่แต่ละหมู่ต้นทุกวันนี้ก็ตรวจตาทุกในช่วงกลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็ออกตรวจตากันทุกวันครับแต่ละหมู่ก็จะมีชุดชลบที่เขาส่งรายชื่อมา เพื่อที่จะไปตรวจตาดูแลพี่น้องประชาชน เปรียบเสมือนว่า เขาอยู่ในห้วงที่ ผู้คนอพยพไปหมดแล้วนะก็ให้ปฏิบัติจริงตามนั้นครับ
จังหวัดสุรินทร์ได้มีข้อสั่งการให้สำรวจสถานประกอบการผู้ประกอบการผู้ใช้แรงงานในพื้นที่การค้าชายแดนไทยกัมพูชาที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดปิดด่าน เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง โดยผู้ประกอบการส่วนใหญ่เข้าใจและให้ความร่วมมือกับทางราชการเป็นอย่างดี ในระหว่างที่หยุดกิจการได้ประกอบอาชีพอื่นเพื่อยังชีพเป็นการชั่วคราว มีเจ้าของกิจการบางรายจัดโปรโมชั่น 50% ทั้งร้านเพื่อประคองกิจการให้อยู่ต่อได้ โดยที่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องการให้ทั้งสองประเทศเร่งเจรจากันเพื่อกลับสู่สภาวะปกติ ซึ่งจะส่งผลให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
เรื่องการทำมาค้าขายเนี่ยนะพี่น้องประชาชนผู้ส่งสินค้าออกก็ดีรวมทั้งตลาดการค้าต่างๆก็ดีเขาเข้าใจ ว่าสถานการณ์อย่างนี้ก็เรียกว่าการให้ความร่วมมือกับทางราชการเป็นอย่างดีครับ แล้วก็ในเรื่องของการขาดรายได้เนี่ยเป็นเรื่องปกติถ้ามีกรณีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะเพราะงั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องหยุดกิจการแล้วก็ไป ประกอบอาชีพอื่น เพื่อวิถีหรือเพื่อความยังชีพของเขา เป็นการชั่วคราวก่อน ในส่วนทางอำเภอเองท่านผู้ว่าเองเนี่ยนะก็ได้สั่งการมาให้ไปสำรวจตรวจสอบว่าพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากการปิดด่านตรงเนี้ยมี จำนวนเท่าไหร่แล้วก็ได้รับความเสียหายอะไรบ้างนะครับเราก็จะได้รายงานให้เผื่อ ได้มีเงินเยียวยาหรือปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเราก็ดำเนินการอยู่ครับตอนนี้
บรรยากาศที่ด่านช่องจอมแต่ละวันประเทศไทยได้อำนวยความสะดวกในการส่งผู้ป่วยชาวกัมพูชากลับประเทศ และยังคงนำส่งยาให้กับผู้ป่วยที่ต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายกัมพูชาเปิดประตูให้นักเรียนเข้ามาเรียนในประเทศไทยตามหลักมนุษยธรรมพร้อมกับเปิดด่านรับแรงงานกลับประเทศ จังหวัดสุรินทร์ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาชายแดนในทุกมิติทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งให้เป็นความคิดเห็นที่หลากหลายคืนบรรยากาศความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศกลับมาเหมือนเดิมและเริ่มเปิดประตูการค้าผ่านจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมแห่งนี้อีกครั้ง ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงาน